ทีนี้การพวกท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรมนั้น อย่าเพิ่งนึกว่าจะ อบรมกันทุกวันทุกคืนไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไอ้ความเป็นจริงนั่นเพื่อให้ข้อคิดให้ความเห็นหนึ่งหูเราฟัง ท่านพูดกับใคร กับพระหรือเณรกับญาติโยมอันนี้เราก็ได้ฟังธรรมแหละ หูเราได้ฟัง ตาเราเห็นท่านทำยังไงเดินไปเดินมาอะไรต่างๆอย่างนี้ตาเราก็เห็นเราก็รู้ เราดูเอา เห็นเอาอันนี้เป็นธรรมะ การเทศของพระพุทธเจ้าของเรานั้นไม่ใช่ประเทศมีเสียงอย่างเดียวนะ เทศไม่มีเสียงนั่นคือแสดงอากัปกิริยาทุกประการนั่นแหละ ที่จะกวักมือก็ได้พยักหน้าก็ได้อย่างนี้เป็นต้นมันเทศทั้งนั้น ขอแต่ว่าคนคนนั้นเหลือเข้าใจกันจะทำกันอย่างไร การฟังเทศนั่นคืออะไรอะไรก็ช่างมันเถอะให้เราเข้าใจในธรรมะ ท่านจะพูดก็ตามท่านจะทำอากัปกิริยาอะไรก็ตามท่านเถอะดูเอาเถอะ นี่คนที่มีปัญญานี่จึงเข้าใจ สอนง่ายฟังง่าย ถึงเราจะเทศอบรมญาติโยมคนอื่นอยู่เป็นต้น เมื่อเราได้ยินได้ฟังเราก็นั่งฟังนั่นแหละคือเราได้ฟังธรรมะ อย่างองค์พระสารีบุตรนะ เดินลงมาจากภูเขาดอยคิชกูฏ กับพระพุทธเจ้า แล้วมาพบพราหมณ์ ทีฆนขพราหมณ์เรียกว่าพราหมณ์เล็บยาว ไอ้พราหมณ์คนนั้นคงจะอยู่ในป่าในดงคงจะมีทิฏฐิมานะมาก ก็ดีมาพบกับพระพุทธเจ้า พราหมณ์คนนั้นไม่เชื่อใครทั้งนั้น เชื่อใจของเจ้าของเชื่อความเห็นเจ้าของว่ามันถูกแล้ว เลยเป็นเหตุไม่ให้ไปสนใจฟังธรรมกับใครไปขอความเห็นกับใครทั้งนั้น เพราะความเห็นของเขาเขาเห็นว่า อันใด ที่เขาชอบใจ เขาจึงเอาอันนั้น อันใดที่เขาไม่ชอบใจเขาก็ไม่เอา อันใดควรแก่เขาเขาจึงจะเอา อันใดไม่ควรแก่เขาเขาก็ไม่เอา ในความเห็นก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีใครมาถกเถียงเนี่ยพอดีพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าเรา ลงมาจากดอยเชตกูฏแต่ก็มานั่งอยู่ พราหมณ์เนี่ย ก็ไปเรียนถามพระพุทธเจ้าว่าถูกไหม พระพุทธเจ้าไอ้ความเห็นอย่างนั้นก็ไม่ถูกเหมือนกัน ไอ้พราหมณ์เห็นว่าอันใดพราหมณ์ชอบทำก็เอาอันนั้น อันใดไม่ชอบพราหมณ์ก็ไม่เอา อันใดควรแก่พราหมณ์พราหมณ์ก็เอา อันใดไม่ควรแก่พราหมณ์พราหมณ์ไม่เอาอย่างนี้ นี่คือความเห็นของพราหมณ์นั้น หลงไปหลงคิดไป พระพุทธเจ้าถามง่ายๆเลยความแก่เนี่ยพราหมณ์ชอบไหม ไม่ชอบ ไม่ชอบพราหมณ์จะได้ไหม หยุดพูดตอบไม่ได้เนี่ย ไอ้ความตายเนี่ยพราหมณ์ชอบไหมไม่ชอบ พราหมณ์จะตายไหมน่ะ เออ ถ้าพราหมณ์ได้สิ่งที่ไม่ชอบใจพราหมณ์เนี่ยพราหมณ์จะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์ก็จะขาด ทิฏฐิของพราหมณ์นั้น หายไป พระสารีบุตรนั่งถวายงานพัดอยู่ข้างพุทธดาง ฟัง ฟังทีฆนขพราหมณ์เนี่ย กับพระพุทธเจ้าตอบโต้ปัญหากันท่านก็ฟัง ท่านได้ตรัสรู้ธรรมะเป็นพระ อริยบุคคลในที่นั่นเลย ก็เพราะท่านได้เข้าใจในธรรมะ เป็นเหตุให้ท่านละทิฏฐิละมานะคลี่คลายออกจนสำเร็จพระอรหันต์ในที่นั่นเลย อย่างนี้เป็นต้น นี่ท่านเนี่ยมันมีสติอยู่ทุกเวลา นักประพฤตินักปฏิบัติของเรานี่ก็เหมือนกันพระพุทธองค์ตรัสสอนเราให้มีสติอยู่ จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะอยู่ที่ไหนก็ช่างเถอะให้มีสติประคับประคองอยู่เสมอ เมื่อเรามีสติเราก็เห็นตัวของเราเห็นตัวของเราเห็นใจของเรา นี่การมีสตินี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญผู้ใดมีสติอยู่ทุกเวลา คนคนนั้นจะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ทุกเวลา